เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ติ๋งขออนุญาตมาร์กใส่แขนนะคะ เราก็มาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกค่ะ ผิวหน้าที่โดนแดดไหม้มานะคะ มีความแสบร้อนเราก็ทำสูตรนี้พอกหน้ากันเลยค่ะ บางคนผิวแพ้เหงื่อนะคะ ก็จะเกิดเป็นพวกรอยสิวผดผื่นคันนะคะ สูตรนี้ก็จะช่วยให้พวกรอยสิวผดผื่นคันหายได้ค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดlike กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรกู้หน้าพังจากแสงแดดนะคะ อากาศบ้านเราร้อนถึงร้อนมาก ถ้าใครมีผิวแพ้ง่าย ผิวแพ้เหงื่อนะคะ ก็จะมีทั้งสิวผดผื่นคัน ผิวหน้าหมองคล้ำโทรมนะคะ มีรอยสิวผิวหน้าไหม้แดดได้ค่ะ ติ๋งมีสูตรมาร์กหน้าที่ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ เนื้อมาร์กไม่หนักหน้าไม่เหนียวเกินไปค่ะ เหมาะกับหน้าร้อนตอนนี้มากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นสูตรจากเจลว่านหางจระเข้แล้วก็ผงวิเศษนะคะ เจลว่านหางจระเข้จะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ดีหมดค่ะ ถ้าเรามีติดบ้านไว้นะคะ เราใช้ของอะไรก็ได้ค่ะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ อุดมไปด้วยวิตามินหลากหลายชนิด ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ผงวิเศษนะคะ ช่วยรักษาสิวและยังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็รวมถึงช่วยแต้มสิวอักเสบ สิวหนองให้แห้ง แล้วก็หายเร็วได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำครีมมาร์กหน้ากันเลยนะคะ เราก็จะใช้เจลว่านหางจระเข้หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ผงวิเศษครึ่งช้อนชาค่ะ ผงวิเศษนะคะ ใช้ครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปมาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ หลังจากที่ผิวหน้าของเราโดนแดดที่แรงอยู่บ่อยครั้งนะคะ ผิวหน้าของเราก็จะรู้สึกแห้งขาดน้ำแล้วก็เกิดริ้วรอยตามมานะคะ สะสมไปนานๆทำให้ผิวหน้าของเราดูแก่ก่อนวัยได้ค่ะ ติ๋งแนะนำว่าถ้ามีเวลาก็ให้ทำสูตรนี้นะคะ มาร์กหน้าเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ จะทำให้ผิวหน้าของเรานุ่มกระจ่างใสขึ้น รอยสิวพวกรอยผดผื่นคันจะค่อยๆจางหายไปนะคะ ผิวหน้าของเราที่หมองคล้ำก็จะกระจ่างใสขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ พร้อมกับติ๋งแนะนำว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ไปลองทำสูตรนี้กันดูนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ